หอยแครง โพดโพบักโม่บักแตงจ้ากองทัพบักหอยแครงจ้าพี่น้อง หอยแครงหอยแครง มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อุ้ย
น้องสวัสดีจ้ากลับเข้าสู่รายการอีสานพาแซ่บเนาะจ้าพี่น้องป้องปายสุขูสุคน พาพี่น้องมึงเนี่ยพี่น้องจ๋า นำลง วันนี้พาพี่น้องมาหาหอยแครงเลยจ้ะ หาหอยแครง เนี่ยจ้ะ หาหอยแครงนี่จ้ะพี่น้องนี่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  มึงเนี่ยน้ำใสๆเนี่ยจ้ะหาหอยแครงมึงเนี่ยจ้ะ กุ้งก็มีด้วยจ้ะนี่นี่ น้ำใส นี่พี่น้อง นี่เขาก็สิมาขูด หอยแครงกันนี่ นี่พี่น้อง นี่ มึงแน่นี่นี่จ้ะ อาบิงถือ นี่พี่น้อง
โอเค
อันอยู่ในน้ำกับบ่อึดนี่ในน้ำกับตัวบักใหญ่เลยจ้ะนี่ นี่ มึงแน่จ้ะนี่พี่ตัวใหญ่เขาเก็บเอาได้เลยนี่จ้ะ แต่ว่าอันข่อยสิขูดให้พี่น้องเบิ่งมันบ่อึดนะจ้ะพี่ นี่ นี่เขาขูดขึ้นมานี่ นี่พี่น้อง มึงแน่จ้ะ นี่ มึงแน่พี่น้องพี่ พี่โอ้ย มึงแน่จ้ะพี่ พี่ นี่เขาก็จะ เก็บเอาหน่วยใหญ่ๆเนาะจ้ะ หน่วยใหญ่ๆไปลวกน้ำจิ้ม พี่น้องพี่ เขาก็เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ นี่จ้ะ เลือก แน่จ้ะพี่น้องพี่ แน่จ้ะพี่ นี่ มึงติพี่ พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าปาดหน่วยนี่มึงแน่จ้ะ หน่วยนี่หน่วยบักใหญ่นึง นี่ให้พ่อใหญ่ถือกล่องให้ นี่จ้ะพี่น้องพี่ นี่จ้ะ ขนาดขูดอยู่หม่องเดียวได้นี่ ขูดอยู่หม่องเดียวเดี๋ยว เฮามาขูดหม่องอื่น นี่ข้างกันลองเบิ่งพี่วืดพี่น้องพี่ นี่ ขูด พี่น้องพี่ นี่จ้ะ อันทรายเนาะจ้ะมันก็จะบ่เห็นส่ำใด ทรายต้องเอาน้ำ ขึ้นมา นี่พี่น้อง นี่ถ้าเฮาบ่อันนี้นี่เฮาเก็บเอาอยู่ในน้ำนี่บ่อึดจ้ะนี่ นี่ในน้ำ นี่ นี่เอามือจกเอาก็ได้พี่น้องนี่ นี่ มื้อนี้หอยปีปีก็โตบักใหญ่เด้จ้ะนี่หอยปีปี นี่ พี่ในน้ำ นี่พี่น้องพี่ ในน้ำข่อยสิจกให้เบิ่ง ข่อยใส่ถุงมือ ข่อยย้านหอยบาดข่อยก็เลยใส่ถุงมือเด้อจ้ะ นี่ นี่ แน่พี่น้องพี่น้ำหมูนี่แม่นเบิดได้จ้ะนี่ นี่ นี่บักหอยเด้อนี่นี่ นี่กองเต็มอยู่นี่นี่ บักหอยนี่น้ำหมูนี่ แต่ว่าอันข่อยจะเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ พี่น้องปลาดาว ปลาดาวนี่จ้ะมันบ่ตายเด้ มันน้ำมันลงมันนี่ นี่ พี่น้องพี่ พี่มึงแน่จ้าพี่นะมึงนี่ นี่ พี่น้องได้ยินเสียงชัดบ่น้อลม ลมมึงแน่จ้าพี่ พี่ นี่ มึงแน่จ้าพี่อูด พี่ พี่ นี่นี่แม่นเบิดเด้อจ้านี่น้ำมูนี่ แต่ว่ามันน้อยข่อยสิเอาแต่หน่วยใหญ่พี่ นี่มึงแน่นี่พี่น้อง นี่ นี่เอาใส่ถังนะจ้ะ ใส่ถัง นี่อู้ยจกลงไปมีแต่หน่วยบักหอยเด้อจ้ะ นี่บ่ขูดกันหน่วยบักหอย นี่จกลงไป นี่ โอ้พี่น้อง มึงแน่พี่น้องพี่ หลายอีหลี มันสิมีเป็นโซนเด้อจ้ะหอยปีปีหอยอันหอยแครง จะมีเป็นโซนโซนไผโซนมันนะจ้ะ น้ำกำลังลงข่อยก็เลยแบบว่ามาปะฝ่าวมานะจ้ะ พี่ พี่ ขูดนี่มีแต่หน่วยบักหอยเด้อจ้ะนี่ นี่น้ำมูนี่ นี่ ถ้าขูดนี่ นี่จ้ะ นำหมู่นี่มีแต่หน่วยบักหอย นี่ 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 หน่วยบักหอย พี่ นี่แม่นเบิดเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเอาน้ำเซาะให้เบิ่ง นี่ นี่ นี่จ้ะ เมื่อกี้พี่ พี่ ปื๊ด นี่ นี่จ้ะ นี่ เห็นบ่พี่ You can see darling. นี่ มึงแน่จ้ะ นี่ คือเฮาขูดขึ้นมา นี่ นี่ พี่ พี่น้อง มันบ่อึด นี่ เฮาขูดพี่ นี่ เฮานี่ เฮาก็สิเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆเนาะจ้ะ นี่ นี่ พี่ พี่น้อง บ่ทันได้ไปไสเด้นี่ เอาอยู่หม่องนี่ แน่จ้ะ นี่ อืด พี่ อุ้ย ตัวใหญ่หนึ่ง ช่างกล้องถ่ายได้ จกเอาในน้ำก็ได้เด้อจ้ะ นี่ นี่ จกเอาในน้ำ นี่ เฮาเก็บเอานำหมู่นี่ก็แม่นเบิด พี่ พี่น้อง พี่ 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 เนี่ยจ้ะ นี่จกขึ้นมา พี่น้องจ๋า เมืองนี่ปีๆก็มีเด้อจ้ะ หอยลายนี่ แต่ว่าเฮาสิไปจกหอยลายอยู่หม่องหนึ่งเนาะจ้ะ เฮาบ่เอา อยู่หม่องนี้มันตัวน้อย เพราะว่ามันมีทั่วจ้ะ หอยลายกับหอยแครง พี่ อุ้ย ในน้ำก็บ่อึดพี่น้อง อุ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง ป๊าด พี่น้อง จก แน่จ้านี่ มึงนี่ พี่ พี่ พี่น้อง พี่ แน่จ้านี่ พี่ อยู่ใต้ทรายนี่บักหลายเลยจ้ะ หอยคำเอาแต่หน่วยใหญ่ โอ้ย พี่น้องจ๋า พี่ มึงแน่จ้า พี่ อู้ แน่จ้า แป๊บเดียว แป๊บเดียว มึงติ บักหลายหนึ่ง นี่ มาขูดหม่องนี้ให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ย พี่ นี่จ้า พี่น้อง พี่ ปาด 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 พี่น้อง พี่ โอ้ย พี่น้อง พี่ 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 ขูดแล้วเอาน้ำ นี่ ขูดแล้วดึงขึ้นมาพี่ พี่ นี่จ้า นี่ นี่ ขูดแล้ว นี่ เฮาก็เก็บเอา พี่ เห็นบ่ นี่ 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 ในน้ำก็เสียบเป็น ว่าซั่น พี่ พี่น้อง อุ้ย มึงแน่จ้า พี่ มึงแน่ มึงแน่ พี่ พี่น้องจ้าพี่ นี่จ้า นี่ พี่น้ำมูนี่ นี่พี่น้องนี่มีแต่ตัวใหญ่ นี่ นี่ นี่จกลงไปมีแต่ตัวใหญ่เด้อจ้านี่ นี่มึงเนี่ย มึงเนี่ยจ้านี่ ตัวใหญ่นึง กินบ่หวาดบ่หวั่นพี่น้อง พี่ นี่ พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า ข่อยได้หลายเลยเด้อจ้า จกแป๊บเดียวมึงติพี่ พี่ นี่จกแป๊บเดียวพี่น้องพี่ นี่ มันหลายโพดโพบักโม่บักแตง เห็นบ่หญิง พี่ มึงแน่จ้านี่ นี่ มึงแน่จ้า พี่ นี่สิพอแล้วจ้า สิพอเดี๋ยวข่อยสิกองไว้เทิงทรายล่ะให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะว่าได้หลายส่ำใดมึงแน่พี่น้องพี่น้ำมื้อนี่ นี่จ้ะนี่แม่นเบิดเด้ นี่จ้ะนี่นี่แม่นเบิดนี่นี่เฮาเก็บเอาในนี่ก็ได้นี่ นี่ นี่แม่นเบิดนี่พี่น้องพี่ นี่ หลายเลยจ้า แน่จ้านี่จ้าพี่น้องพี่ นี่นี่นี่ข่อยเก็บได้ประมาณนี้เด้อจ้าข่อยบ่เอาหลาย มีแต่หน่วยใหญ่เด้อจ้าพี่ ข่อยบ่เอาหลายจ้าพี่น้องจ้า ได้ประมาณนี้ ออนซ่อนน้ำบ่จ้ามึงแน่มึงแน่ หลายคักหลายแน่จ้าพี่น้อง ออนซ่อนน้ำบ่พี่ อุ้ย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเป็นกำลังใจในเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้สาวอีสานพาแซ่บในเด้อจ้า คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าเนาะขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า เจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย